สบายดีพี่น้อง แม่พันธุ์สิไปทำบุญเด้อมื้อนี้เด้อ สิพา FC ทุกๆท่านไปทำบุญ ขนต้นไม้ไปวัดพี่น้องมื้อนี้ ยกทีม ทีมวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นไปทำบุญกันเด้อมื้อนี้เด้อไปเด้อทุกท่านแม่พันธุ์สิพาไปทำบุญนำกันเด้อ FC ทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เออ สาวๆพี่น้องเอ้ย
ไปเด้อไปทำบุญกันเด้อ
ไปวัดบ้านยังเฮ้ย
นาของไผ่
วัดนครไผ่
ไปวัดบ้านนาของไผ่
มื้อนี้นะ ยกทีมยกทีมมื้อนี้ทีมแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเอ้ยนี่นะนี่ละทีมทำบุญ <laughs> พี่น้องมาหอนเฮือนแม่ไม้ต่ออีกพี่น้องเอ้ยแม่พันธุ์ก็มีต้นบอนกระดาษใบเตยจักต้นหยังสีม่วงๆนี่ไปทำบุญ
อันนี้ก็ยังบ่จักกันเด้อว่าต้น
บ่จักซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ยาคู่นี่วัดเพิ่นบอกเพิ่นนั่นสร้าง กันปะนี่ ศาลาใหม่อยู่วัดเลยจะได้ต้นไม้ไปปลูกประดับ ตามเดินวัดพี่น้องอ้าว
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ไปขอโชคขอลาภคือกัน
ไปทำบุญ
แล้วมีต้นไม้ ไปถวายคือกัน
เจ้าว่าทำบุญเลยเฮงๆเนาะทำมาค้าขึ้นเนาะพี่น้องเนาะไปนำกันเด้อ ให้พันเป็นซูเปอร์พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้หนีจากแม่ค้าไปหาทำบุญกันเด้อ จ้าเอ โอ้สามสี่สาวหนูแป้งสบายดีไว้ยังคนหนึงวัน
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สิไปไสมื้อนี้น่ะ
ไปทำบุญ
มาทำบุญ ยกทีมพี่น้องยกทีม ยกทีมซ้ำยกทีมสาวเถา <laughs> ไปเด้อพี่น้องเอ้ยยกทีมยกทีม
มันรู้ถึงจักบาทที่พื้น
ป้าแม่พันธุ์จะเป็นซูเปอร์
มีแต่แม่ๆข้างหลังนี่นะ
แม่พันธุ์จะเป็นซูเปอร์มื้อนี้ยกแม่ๆไปทำบุญเนี่ย แต่วัยรุ่นพี่น้องเอ
อันนั้นแม่ยัง
้ยมาแนะนำดูแม่ยังแน่
แม่ ยังก็แม่โมเดิร์นบ่
แม่โมเดิร์นบ่เออ
อันนี้นะแม่โมเดิร์น
น้องโมบ่ เออนี่แม่ยัง
เออ
อันนี้นะแม่ผู้เก้า
เออ
อันนี้นะแม่แต้ม
เออ
อันนี้แม่ผู้เงิน
อันนั้น
โอ้ยมีแต่แม่ม่วนๆเนาะ
อันนี้นะแม่ชาโค
หน้าใหญ่ๆก็มู
แม่บางพิง
หน้าใหญ่ๆก็มูทั้งหน้านะแม่ซาโค
แม่ชาโคบ่เด้อฮอดวัดแล้ว ลงมาเลย ลงมาให้หมดทุกคนเลย ออกมาเลยปิดประตูให้แน่ มาแล้วลงมาแล้ว วัดก็งามงามแต่พี่น้องเอ้ย วัด บ้านนาคงไผ่พี่น้อง งามหลายวัดงามหลาย ยกทีมสาวๆมาทำบุญเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ ทำบุญนำกันเด้อทุกท่านเด้อไอ้ต้นไม้พี่น้องเอ้ย ต้นไม้มาปลูกอยู่วัด เดี๋ยวเที่ยวหน้าแม่พันธุ์สิคนมาใหม่ ยังบ่หลายเอานี่เฮือนต้นบอนกระดาษพี่น้อง ต้นใหญ่ๆบอนกระดาษเอาไปหับได้ต้อยจับใบจับใบฮะ
แม่นบ่อัน แม่นบ่อันต้นอะไรก็ได้อ่ะพอแล้วเนี่ยจวดได้อีกบ่เนาะ ว่างคนก็ได้
บอนกระดาษว่าใหญ่ไดจับมันก้านเอาอย่าไปเอาอย่าจับบอนเขาตัดนะ เออ ต้นน่ะใหญ่2-3 เมตรผู้ใดมันใหญ่งามๆนะ
จวนน่ะป้อนลงนี้จังสิฮับ
ยังต้นไม้ยังบ่งามเนาะมาเที่ยวหน้าเนาะเดี๋ยวสิหาต้นงามๆมาให้ใหม่ เดี๋ยวสิไปเอาต้นไม้ของคุณยายอยู่ทุ่งนามาพี่น้อง มาทำบุญอยู่วัดเป็นพระปู่
เด้อพี่น้องมาทำบุญนำกันเด้อ
ทำบุญ มาเด้อ FC ทุกๆท่านเด้อ แม่พันพามาทำบุญมาดีเด้อ อย่าไปหับเซิงมือจั่วน้อยเลยก็เฮ้ย <laughs> ลืมบ่ <laughs> ไม่ออกกันคักๆเลยจับปั๊บโลดเนาะน้องฮอดวัดเด้อเด้อ ขึ้นมา ศาลาที่เพิ่นสร้างใหม่ ทำบุญทำบุญทำบุญ
เฮ้ยมีดนะมาติมีดนะ
ยกทีมสาวๆ
ตัดใหม่
พี่น้องเตรียมการสูดรดน้ำกันก่อนมาฮอดวัดแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเนาะ
โอ้ยเอ้ย
เตรียมเครื่องเตรียมของมาเด้อ วัดก็งามเด้อพี่น้องเพิ่นยังสร้างบ่เสร็จ ศักดิ์สิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาทำบุญเด้อ ทำบุญเสร็จแล้วเด้อไอ้พันสิเคลื่อนทัพกลับบ้านก่อนมื้อนี้ สร้างวัดสร้างวาก็งามยังบ่เสร็จพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ก็อยู่นี่แหละไม้ครูบาเพิ่นปลูก ไปเดินทางต่อ กลับบ้าน เดินทางกลับบ้านบัดนี้ทำบุญเรียบร้อยแล้วเป็นจั่งใดอิ่มบุญกันอยู่บ่ ทำบุญกันทุกคนเลยนี่พี่น้องเอ้ย สาวๆ แม่ๆทั้งหลายพี่น้อง มาเด้อ FC ทุกท่านมาทำบุญนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีได้บุญได้กุศลนำกันทุกๆท่านเด้อวัดบ้านนาคองไผ่พี่น้อง นาคองไผ่แม่พันธุ์ก็มีโอกาสได้มาดูอยู่ มื้อนี้ก็ยกทีมกันมาเลย
เพิ่นก็จื้ออยู่ได้เพิ่นนี่ก็เคยมา
ใครเคยมาเพิ่นซื้อได้กันบ่
เพิ่นจื้ออยู่
ซื้อผู้นี้ก็เคยมาเมื่อวานนี้มาอยู่คนหนึ่งผู้เคยเห็นพุ่นน่ะบ่ทันได้มาจักเทื่อ เป็นจั่งใดสัมภาษณ์อิ่มบุญแล้วบ่มื้อนี้
อิ่มบุญ
<laughs> ไม่ออก
ถ้าถือเลขสิอิ่มกว่านี้
ไม่ออกดอกไม้มาถวายดอกไม้บ่มื้อนี้นะพ่อใหญ่งงเลยเขาถามว่า เจ้าชื่อหยังดอกไม้บ่เจ้ามาถวายดอกไม้เจ้าชื่อหยัง <laughs> ชื่อดอกไม้ <laughs> เอาจนอันพวกเราอันยังก็สำหรับเป็นศิลวัตหรือหยังแหละจนงงเลยว่าถามชื่อก็บ่บอก ดอกไม้ดอกไม้อยู่หั่นแหละบ่ <laughs> เอาแบบว่า เจ้าชื่อหยัง ข้อยชื่อหยัง บอกหยังก็ยังบ่จักหยังคือเก่าบ่ <laughs> นี่ก็แม่ออกดอกไม้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พี่น้องหลังจากมาแต่วัดทำบุญแล้วก็ แม่พันธุ์ก็จะมาเก็บใบกะเพรา ขายกับข้าวต่อพี่น้อง ใบเตยก็แต่แม่นงามแล้ว หลายคักหลายแน่ หลายเลยพี่น้องเอ้ยใบเตยแม่พันธุ์น่ะ เอาคันรถใหญ่คันหนึ่งมาแก่จั่งสิหมด <laughs> ความหลาย นี่ก็คือต้นกะเพราที่แม่พันธุ์ปลูกสำหรับผัดกะเพรานะพี่น้องเนาะ เก็บมื้อนี้แหละไปผัดแม่พันธุ์ก็ ขอบใจเด้อทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแม่พันธุ์ไปทำบุญเนาะก็ขอขอบใจ ให้ได้บุญได้กุศลกันทุกทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อแม่พันธุ์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี ไปกับต้นเตยงามๆเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อทุกท่านเด้อ